เอ๊ะ ตามมาทำไมวะ ฮะ ค่ำๆ มื้อนี้ครับ บรรยากาศตอนค่ำนะครับ ไป กลับ กลับคอกเลย ไป แล่น ไป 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 ได้เวลาเอางัวเข้าคอกแล้วครับพี่น้อง พู้นพี่โดนำไปก่อนแล้ว เอา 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 ตึง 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 แล่นตามลงมา หญ้าทางนี้ก็พอมีเลยครับ นี่ ทางนี้พอมีหญ้านะครับ ดีๆ เพิ่นอยากมานำ ดีๆ เพิ่นอยากมานำ นี่วาสนาครับ วาสนา เกิดมาเป็นได้แค่น้อย โอ้ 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 จั่งแม่นม่วน ทองแท้นี่จั่งแม่นม่วนคัก แล่นอย่างเดียว กินเป็นหยังเนี่ยนี่ สิฟ้าวอีหยังคักฟ้าวแน่เนี่ย กินไปก่อนหญ้านั่น ย่านบ่ได้เข้าคอกครับ ฮน วาสนา วาสนาฮนครับ ย่านบ่ได้เข้าคอก บรรยากาศครับ ยามค่ำ ภาพหน้าบ้านนะครับ มุมนี้เป็นมุมหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อยากสิย้อนแสงหน่อยนึงนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็สวยงามครับ ได้ดูภาพที่สวยงามนะครับ ไปแล้วครับ ปู่เริ่มปล่อยงัวเข้าคอกแล้วครับ นี่สองทอง สองทองยังกินอยู่นี่ครับ พี่โดมาแล้ว เอ้า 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 <laughs> โอ้ย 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 อย่ามาเหยียบตีนเฮาติล่ะ แล่นดุมๆ ดุมๆ ดุมๆ มาบ่แนมเด้ คอหัวเสิร์ดอยู่เทิงฟ้าพุ้น พุ้น ไปละพุ้น กระดึบ กระดึบ กระดึบไปละพุ้น ท่าแล่นเพิ่นนะครับ กระดึบ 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 กระดึบไปเรื่อยๆ นะ เอา โด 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 จุ๊บ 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 น้องวาสนา <laughs> พี่โดนี่สิจุ๊บ พี่โดนี่เห็นวาสนาบ่ได้ จุ๊บ ขอจุ๊บหน่อย ประมาณนั้นนะ เล่นอยู่กับไอ้สองทองนะครับ ทางนี้หญ้าหลายครับ ทางพุ้นหญ้าบ่ค่อยมีนะครับ เพิ่นก็เวลาปล่อยจั่งซี้ เพิ่นก็สิข้ามมาหากินทางฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ค่ำมา เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ ช่วงนี้งัวข้ามถนนหลายนะครับ ให้รถไปก่อน แล้วเราก็จะปล่อยวาสนานะครับ แล้วไอ้สองทองก็สิตามไปนะครับ เดี๋ยวสองทองตามไป อันตรายนะครับ รถ ไปลูก กลับบ้านไป วาสนา เดิน ไปแล้วครับ ไป ย่าง อยากกลับจนบ่กินฮอดหญ้า ยืนถ่าให้เฮาปลดเสือก <laughs> ไปแล้วครับ เอา ถ้าเบิ่งว่าสิไปทางใด ขึ้นได้บ่ล่ะนั่น เอา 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 ไป เออ ไปทางนั้นละ หญ้าหลาย เอา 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 โอ้ย ไปเล่นน้ำสามา เอา เอา <laughs> ป๊าด มื้อนี้วาสนาได้กินน้ำคลอง เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้น้องวาสนากินน้ำทางนี้ครับ เอา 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 อย่าไล่กันขึ้นไปทางติล่ะ มาพี้ ไป ย่างไปพุ้น ไป มาพี้ วาสนา ทองทาน ทองสารเอ้ย เอ้ย มา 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 เร็ว เร็ว มา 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 เอา เอา <laughs> แล่นเป็นตาเบิ่งแฮง หม่องนี้หญ้างามนะครับ เลยจูงมาทางนี้ครับ ให้มากินหญ้าอยู่นี่ครับ เลือกอีก หม่องงามๆ ก็ยังสิเลือกอยู่ กินหม่องใดก็ได้ตั๊ว ไปละ พู้น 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 ขี้ดื้อใหญ่ ทองแท้ เอา เอา หม่องนี้หญ้างามนะครับ เอา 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 แม่หมันมาแล้ว แม่หมันมาแล้ว เอา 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 แม่หมันเป็นงัวขี้ดื้อครับ เป็นงัวค่อนข้างที่สิขี้ดื้อนะครับ ต้องแยกหมู่นะครับ เอา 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 โอ้ย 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 แต่ละโต ไปเลย พวกนี้ก็มาหยังล่ะ ไป ไปเข้าคอกได้แล้ว ไป ค่ำแล้วไป นั่น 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 มันสิเจ็บขาอีกได้นี่ โอ้ย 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 เบิ่งเพิ่นหมุนไป แต่ละโตแหม คือเป้าหมายสิมานี่นะครับ หม่องนี้หญ้างาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิไปให้อาหารไอ้น้องตูลูนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งเป็นกำลังใจ เบิ่งโฆษณาให้นำหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ